สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยแหมวันนี้เสียงไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสบายพอดีช่วงนี้อากาศเย็นเนาะก็วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำประจำวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นะกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังคงถือครองเท่าเดิมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ตันนะครับอ่าคราวนี้สำหรับข้อมูลทองคำไทยกันบ้างที่ทองคำไทยผมเพิ่มเพิ่มนิดนึงนะครับเผื่อสำหรับคนเล่นเทรดทองคำไทยเนาะจะเอาไปปรับกลยุทธ์หรือวางแผนหรือสังเกตแนวโน้มราคาหรือเอาไปเป็นข้อมูลในการซื้อทองคำในแต่ละวันนะฮะอันนี้ผมก็เพิ่มเติมเข้ามาภายหลังนะครับราคาทองคำแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับทองคำรูปพรรณที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับวันนี้ทั้งวันมีการปรับทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับเอ่อเฉลี่ยรวมทั้งวันคือเอ่อลดลง ห้าสิบ บาทนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนเอ่อดอลลาร์กับเงินบาทไทยนะครับอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับโอเคก็เนี่ยครับถือครองทองคำหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะคราวนี้เรามาดู อี ที เอฟ กันดีกว่า อี ที เอฟ เนี่ยผมพยายามจะย้ำทุกวันเนาะว่าในช่วงใกล้สิ้นปีแล้วนะครับเขามีการรินรินขายออกมาเรื่อยๆนะอันนี้กราฟรายเดือนเนี่ยสังเกตไหมครับเนี่ยลองสังเกตไปย้อนดูในกราฟทองคำเนาะใครว่างก็ลองดึงข้อมูลแบบเอ่อเป็น พี ดี เอฟ หรือ พี เอ็น จี นะครับไปแอดรวมแล้วก็ปรับในส่วนที่เรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเอามาเทียบกันนะฮะเอามา invert เขาเทียบกันเนาะเนี่ยช่วงนี้ครับที่มีการลงเยอะๆอย่างเงี้ยอ่ะลองไปวางในกราฟ week นะครับจุดที่สังเกตคือเมื่อ อี ที เอฟ เขามีการ action ขายออกรวมๆกันเนี่ยราคาทองคำก็จะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับก็จะมีการทำ new high ที่ต่ำลงเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ลองสังเกตกันดูเนี่ยผมก็ใช้ดูคร่าวๆครับเนี่ยทองคำไทยก็มีการขายออกบ้างนะครับเห็นไหมเนี่ยขายกระจึงนึงโอ้ไม่สะตุ้งสะเทือนตลาดเลยครับเมืองไทยขายเหมือนเอาขนนกไปปัดภูเขาครับเมืองไทยซื้อขายทองคำทีเบาซะเหลือเกินโอเคคราวนี้ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจกันนะครับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ข่าวที่น่าสนใจช่วงสี่ทุ่มเนาะวันนี้สี่ทุ่มอเมริกาสี่ทุ่มนะครับที่ผมเวทน้ำหนักไปก็คือตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับประจำเดือนตุลาครั้งก่อนที่ หกจุดสี่ ล้านครั้งนี้แค่การที่ หกจุดสาม ล้านแสดงว่าเขาเปิดมองว่าคาดการเปิดใหม่ไม่เยอะนั่นแสดงว่าเออถ้าค่าจริงเนี่ยคาดการเปิดใหม่ไม่เท่าไหร่เนี่ยผมก็มองว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งเนาะสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับครั้งก่อนติดลบ ศูนย์จุดหก ครั้งนี้แค่การที่ลบ หนึ่งจุดสี่ ถ้าติดลบมากกว่านั่นแสดงว่าน้ำมันมีการขายออกได้ดีนะครับน้ำมันสต็อกน้ำมันเนี่ยผมเอ่อผมอธิบายอย่างนี้นะครับก็คือยิ่งติดลบมากยิ่งดีครับแสดงว่าน้ำมันมีการขายออกเยอะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบก่อนไหนๆก็พูดแล้วบิตคอยน์ก็มาจังเลย ขายไปแล้วแหมขยันมาโอเคคราวนี้เราก็มาดูในส่วนไหนอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงน้ำมันอยู่นะ กรณีน้ำมันเนี่ยเขามีการขายสต็อกออกเห็นไหมฮะเนี่ย รอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ผมคาดการณ์ว่าวันนี้ราคาน้ำมันน่าจะขึ้นได้ต่อนะจากตรงนี้ครับแนวรับที่สำคัญของน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ สี่สิบสี่ นะครับดอลลาร์ คราวนี้ก็รอดูแล้วกันนะนี่คือเป็นข้อมูลกว้างๆนะเผื่อใครสนใจน้ำมันก็ลองสังเกตดูนะครับ ก็จากตัวนี้ราคาเอ่อเนี่ยสต็อกน้ำมันของเขาเนี่ย เขาคาดการณ์ลบมากกว่าเดิมแสดงว่าเขามองเป็นบวกกับดอลลาร์วันนี้น่าจะเป็นข่าวเขียวๆกับดอลลาร์หมดเลยนะอันนี้ที่ผมคาดการณ์จากมุมมองส่วนตัวนะครับ คราวนี้ต่อไปก็มาดูในส่วนของ เอ่ออันนี้เราพูดถึงน้ำมันไปแล้วเรามาดูในส่วนของทองคำดีกว่า ทองคำนะครับภาพใน Time Frame Day เห็นไหมฮะ เมื่อวานแนวต้านที่ผมบอกในโซนที่น่า sell เนาะอันนี้ก็ตามแผนครับผมเข้าตามนั้น ก็ตอนนี้สำหรับไม้ sell ก็น่าจะ กัน trailing stop ได้แล้วครับกัน trailing stop ไว้ก่อนตรงโซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็กันไว้ก่อนเผื่อมันย้อนขึ้นมานะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าสาม เนาะเผื่อราคาย้อนขึ้นไปไม้ sell ก็ จะได้ใช้ตัว stop loss เป็น trailing stop นะครับก็เป้าในการ take profit ไม้ sell เนี่ยสำหรับคนที่ได้ของตั้งช่วงเมื่อวานนะผมมองว่าเป้าที่หนึ่งก็ลุ้นไปเลยครับหนึ่งแปดหนึ่งหก และเป้าที่สองที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าครับใครจะถือ run ก็ว่าไปครับการ trailing stop ไว้เป็นจุด ทำกำไรจะแบ่งออกหนึ่งในสาม หนึ่งในห้าก็ว่าไปครับแล้วก็เป้าในการ take profit ก็ตามจุดครับ วิธีการทำแบบนี้มันจะมีประโยชน์คือต่อให้ราคาย้อนขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะติดลบครับ มีแค่สองทางเลือกคือได้กำไรน้อยกับได้กำไรมากครับแค่นั้นเองครับ จุดขาดทุนไม่มีครับปิดประตูขาดปิดประตูขาดทุนทิ้งไปเลยครับ แล้วเมื่อระวังจุดได้สวยเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเล่นง่ายสบาย โอเคคราวนี้ต่อไป ผมก็ยังมองเนี่ยทองคำเนี่ยผมอยากจะให้มันอ่ะไปเลยเนี่ยเบรกให้มันทะลุไปเลยเนี่ยอ่ะดีแน่จริงเนี่ย เบรกให้มันลบ high ตรงนี้ให้ได้หรือเบรกให้แบบทะลุอย่างนี้ไปเนี่ยเนี่ย high น้อยๆนี่ก็ได้ครับหนึ่งแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเลยเบรกให้ได้จริงมันก็ไม่เบรกนะทรงเหมือนจะไม่ไหว เพราะว่าแต่ละที่ก็ออกของมาเรื่อยๆเลยครับ อ่าแต่แค่นี้พูดค่อยพูดถึงข่าวกันโอเคดูกราฟนี้ให้ติดตานะครับดูกราฟนี้ให้ติดตาเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องข่าวที่น่าสนใจนะครับ ข่าวที่น่าสนใจช่วงนี้ที่มีผลกระทบทองคำนะครับ ก็สเตนนี่โฮเยอร์นะครับผู้นำเสียงข้างมากในสภาผู้แทนอเมริกาเผยว่าไอเนี่ย ให้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกานะครับวงเงินที่ เก้าจุดศูนย์แปด แสนล้านดอลลาร์นะอันนี้ ข่าวนี้ไม่ค่อยดีกับทองเท่าไหร่อาจจะทำให้ทองขึ้นต่อนะครับ เนี่ยเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับ คราวนี้เราก็มาดูข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องลบกับกับตัวทองคำดีกว่า เอ่อ นายแพทย์อัลเบิร์ต เบอร์ลานะครับเดี๋ยวผมจะพูดชื่อชื่อคุณคุณแล้วไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ของบริษัท Pfizer Incorporated นะครับกล่าวว่าเขาคาดการณ์ว่าคณะกรรมการที่ปรึกษา เอฟ ดี เอ เนี่ยหรือบ้านเราก็อย.ไงครับจะให้การอนุมัติวัคซีน สิบเก้า ของทางบริษัททั้งทั้งนี้ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากทั้งภายนอกภายใน จะหารือกันในวันพฤหัสนี้นะครับเนี่ยที่จะถึงเนี่ยวัน เอ่อพรุ่งนี้เลยครับจะหารือกัน แล้วก็จะให้วัคซีนแก่ผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเอาสักประโยคหนึ่งนะครับ ประโยคหวานๆที่มีผลติดลบกับทองนะครับเรามีคำตอบสำหรับทุกคำถามที่พวกเขาจะถามและผมคิดว่าพวกเขาจะ ลงมติความเห็นชอบต่อวัคซีนของเราเนื่องจากเรามีข้อมูลที่สร้างความมั่นใจได้นี่คือคำกล่าวที่นายแพทย์เขาพูดไว้เนาะ แล้วก็ เอฟ ดี เอ เขาก็พูดไปเปรยนะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนว่าข้อมูลจากการทดลองเนี่ยก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยเกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะเกี่ยวกับที่เขาเสนอขึ้นมาเนาะ อืมก็เนี่ยครับข่าวทั้งลบทั้งบวกกับตัว ดอลลาร์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดอลลาร์เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับทองคำนะครับ ก็ช่วงนี้เงินบาทก็แข็งเป็นหินเลยครับเนี่ยหลุดสามสิบบาทไปแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะแต่ผมภาวนาเลยไปให้ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า ครับ และสาธุนะครับขอให้ลงไปถึงยี่สิบแปดเลยครับผมต้องการยิ่งต่ำยิ่งดีครับ เพราะผมคิดว่า มาตรการในการแก้ไขเนี่ยในเมื่อประเทศไทยเนี่ยมีรายได้จากการ ส่งออกและท่องเที่ยวเป็นหลักในเมื่อท่องเที่ยวคุณพังเนี่ยคุณก็จะเหลือรายได้แค่การส่งออกเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งค่าเงินบาท คุณแข็งเท่าไหร่ยิ่งเป็นจุดในการเข้าซื้อครับเพราะ รัฐบาลจะต้องหามาตรการทุกอย่างในการแก้ไขปัญหาให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนลงโดยเร็วครับ เพราะไม่งั้นถ้าคุณพังหนทางที่สองในการหารายได้เข้าประเทศคุณก็จบเห่ครับ เพราะผมมองว่ายิ่งแข็งยิ่งดีครับเป็นจุดที่ได้เปรียบในการเข้าซื้อครับผมไม่ได้กลัวครับในการซื้อดอลลาร์เพราะผมคิดว่า ยังไงผู้นำเราก็ต้องกู้เงินหรือจะทำหนทางไหนก็ได้ให้ค่าเงินบาทอ่อนครับเพราะไม่งั้นเมื่อส่งออกคุณพังท่องเที่ยวก็ยังไม่เปิด คุณก็สวดศาลาสามจองโรงได้แหละครับสำหรับประเทศไทย ผมคิดว่ายังไงเขาต้องแก้ครับเขาคงไม่ปล่อยให้แข็งกว่านี้หรือถ้าแข็งกว่านี้ผมก็ซื้อได้ครับผมซื้อไปเรื่อยๆครับ เพราะผมคิดว่าเงินบาทที่ควรจะเป็นและเหมาะสมกับการส่งออกที่เราได้อยู่ในจุดได้เปรียบนะครับมันอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทถึงสามสิบสองบาทครับเนี่ยจุดนี้คือจุดไคลแม็กซ์ในการที่เรายังได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดไปเนี่ยคือจบ ผู้ส่งออกก็ติดลบไปเรื่อยๆครับก็แล้วแต่ว่าใครสายป่านสั้นยาวนะครับแต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะพังหมดถ้าเกิดมันต่ำกว่ายี่สิบแปดลงไปครับเพราะฉะนั้นแล้วจุดในการเข้าซื้อที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมถือว่าเป็นจุดที่สวยงามครับ เพราะซื้อในจุดที่ทุกคนใกล้ตาย แล้วมันก็เป็นจุดพีคที่มันใกล้พังครับนี่คือจุดที่น่าซื้อครับผมไม่ได้กลัวครับ เหมือนสโลแกนที่เขาชอบพูดนะครับจงกลัว ในเวลาที่คนอื่นกล้าครับและจงกล้าในเวลาที่คนอื่นกลัวนะครับนี่คือสโลแกนสำคัญที่ผมใช้ เหมือน ผมจำไม่ได้แล้วนักลงทุนไทยท่านหนึ่งพูดถึงว่า ถ้าวันหนึ่งคุณเดินริมถนนเนี่ยแล้วมีคนพูดถึงหุ้นที่คุณกำลังซื้ออยู่นะ นั่นคือจุดที่คุณจะต้องขายแล้วครับ เพราะมันคือจุดที่ทุกคนต้องการครับ ทุกๆคนอยากได้มีความสนใจเราต้องขายให้เขาเลยครับ เพราะจุดนี้คือจุดที่ได้กำไรดีครับ แต่ถ้าทุกๆวันที่คุณเดินไปเนี่ย ไปทางไหนไปหานักธุรกิจไปหาใครเนี่ย แล้วเขาพูดถึงโอ้หุ้น A มันห่วยแตกอย่างนี้ แต่คุณเนี่ยมีข้อมูลที่ดีพอและมีความ ตรวจสอบมาดีพอแล้วว่ากราฟเทคนิคเป็นยังไง งบการเงินเป็นยังไง เปอร์เซ็นต์การทำกำไรต่อหุ้นเป็นยังไง ถ้ามันยังดี ผมคิดว่าจังหวะที่ทุกทุกๆคนกลัวแล้วสาดหุ้นตัวนี้ขายทิ้งนะมันคือจุดในการเข้าซื้อที่ดีครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ พยายามปรับมุมมองนิดนึงเผื่อจะได้เข้าใจนะฮะ นี่สำหรับกรณีที่คุณได้กำไรจากการเทรดแล้วคุณแลกเป็นค่าเงินบาทครับ คุณควรจะสต็อกไว้เลย หรือคุณจะซื้อเพิ่มดอลลาร์ก็ได้ แล้วคุณรอไปขายเลยโซนเกินที่ สามสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เพราะผมก็รอลุ้นครับ ผมอยากให้มันแข็งหมดเลย เอาเลยนู่นเลยกดไป ยี่สิบ บาทเลยตอนหนึ่งดอลลาร์ยิ้มเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นส่งออกก็น่าจะ ตายกันประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนั้น โอเค เราพูดนอกเรื่องไปเยอะแล้ว คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ ข้อมูลที่เกี่ยวกับ ตัว ทองคำนะครับ เริ่มต้นจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนในกรอบนะครับ แต่เป็นการยกโลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ยกโลแต่ยังไม่เกิดไฮ มีไฮขึ้นมาแต่ยังไม่เกิด นิวไฮใหม่นะครับ เมื่อเทียบกับไฮเดิม ก็ผมก็ลุ้นให้เบรกกรอบนะครับ ทองคำจะได้มีการย่อลงปรับฐานได้ลึกกว่านี้นะครับ ก็มาดูในส่วนตัว Dollar Index แหม แต่ไม่ชอบอีกตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ Dollar Index เหมือนเมื่อวานที่ผมพูดแล้ว เมื่อเขาถึงจุดแนวรับสำคัญแล้วเมื่อเขามีการ rebound แต่ว่าไม่พ้นเนี่ยครับ อีไม่พ้น อี เก้าสิบเนี่ย ถ้าเขาเบรกขึ้นไม่ได้เนี่ย แล้วทำตัวฟอร์มขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ผมคิดว่าทองคำก็คงจบรอบครับ เพราะดอลลาร์เริ่มมีการปรับตัวขึ้นแหละ โอเค อันนี้ให้ดูเร็วๆนะครับ พอดีผมพูดไปเมื่อวานแล้ว ใครไม่เข้าใจก็ลองไปฟังดูเมื่อวานนะครับ ก็ดาวโจนส์ก็พุ่งทะลุ สามหมื่น ไปแล้วนะครับ ยู เอส อันนี้ก็ สามหมื่น เช่นกัน บิตคอยน์แถม บิตคอยน์แถม บิตคอยน์ก็ ยังไม่ผ่าน สองหมื่น สักทีครับ พยายามฟอร์มตัวและสะสม volume อยู่นะครับ บิตสายบิตคอยน์เนาะ Ethereum ก็ว่าไป ก็ตอนนี้ตัวนี้ที่ผมยังไม่ชอบนะเนี่ยเห็นไหมครับ ตัว Real Yield ของอเมริกาครับ หรืออัตราดอกเบี้ยอย่าง ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่แท้จริงของเขาเนี่ย มันลบลงมากกว่าเดิมเนี่ย มันไม่ค่อยดีกับทองเท่าไหร่ครับ มันในความคิดผมนะ และในส่วนของ Gold Volatility อย่างเงี้ย อ่า มันก็ มันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ ผมอยากจะให้แบบ มันขึ้นไปหน่อยครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปให้ทุกคนมองว่าทองแพง มันจะได้ขายกดลงมาได้ต่อนะครับ ตัวนี้มันเข้ามาที่กรอบโซนด้านล่างแล้ว ไม่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ สำหรับสองข้อมูลตัวนี้นะ โอเค คราวนี้เราก็มาดูในส่วนทองคำ อ่า เดี๋ยวลืมเลย ทองคำเริ่มต้นจากสาย run trend นะครับ สาย run trend ผมมองนะครับ จุดในการเข้า sell เมื่อวาน ถ้าคุณจะ buy เนี่ย ผมคิดว่า คุณรอโซนนี่เลยครับ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าขา buy นะ run trend ผมแยกเป็นสองฝั่งเนาะ ตอนนี้ใครที่มี sell อยู่ก็ตามต้นคลิปนะครับ ก็ run ไป ส่วนขา buy ผมคิดว่าคุณรอลึกๆเลยดีกว่านะ ขา buy เนาะ ใจโซน หนึ่งแปดหนึ่งห้า ก็ยังมีความเสี่ยงไป ผมอยากจะให้แบบลงมาปรับฐานสัก หนึ่งเจ็ดสี่ห้า หรือเอาชัวร์ๆอะไรไปนี่แหละครับ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยโอเค แล้วคุณเข้าไป buy ตรงนั้นนะสำหรับขา buy ก็รอนิดนึง ถ้าแบกความเสี่ยงได้นะครับ ก็เข้าโซนประมาณสัก หนึ่งแปดหนึ่งห้า stop loss ที่ หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ เป้าในการ take profit ขา buy เนี่ยผมก็มองใกล้ๆเพียงแค่เป้าที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแปด เอ่อ หนึ่งแปดหกสอง นะ คุณต้องรอให้มันมาตรงนี้ก่อนนะ ค่อย buy ไม่ใช่แบบโอ้โหซัดตรงนี้เลยเนี่ยรอจังหวะนี้ดีกว่าครับ แล้วเป้าที่สองสำหรับขา buy คือหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเค คร่าวๆเนาะ คราวนี้ก็มาดูในส่วนขา sell ขา sell เนี่ยเราสำหรับคนที่ได้ของไปแล้วเนี่ยเป้าก็อยู่ต้นคลิปนะลองย้อนฟังดู คราวนี้เราก็มาดูสายซิ่งกันดีกว่าเนาะ สายซิ่งวันนี้ผมไปไวๆนิดนึงพอดีผมจะต้องไปทำอย่างอื่นอีกแล้ว ข้อความก็เข้าจังเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขออ่านเรื่อง เอ่อ ข้อความเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ก่อน โอเค วันนี้ราคาทองคำทำราคาต่ำสุดที่ เอ่อ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะครับ และราคาสูงสุดที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวผมวาง marker ก่อนครับ สีม่วงของผมเป็นราคาในแต่ละวัน เอ๊ะ ไม่โดนสักที เป็นยังไงนะ นิ้วไม่ แหม มันเขี่ยยากจริง หนึ่งแปดห้าศูนย์ ประมาณนี้ อ่ะ ราคานี้ปุ๊บ ต่อไปก็เป็นราคา high ที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เอ๊ะ ทำไมติดยาก ปุ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ก็วันนี้แผนในการเทรดทองคำ เดี๋ยวขยายก่อน เดี๋ยวไม่เห็นกัน แผนในการเทรดทองคำระยะสั้นประจำวันนี้ของผมนะครับ ผมมองว่า <coughs> เนี่ยผมแยกเป็นสองฝั่งนะ โซน buy ผมมองโซนนี้ครับ ผมมองโซนประมาณสัก เอ่อ หนึ่งพัน ตรงนี้น่าจะชัวร์กว่า โอเค สำหรับผู้ที่เข้าจะเล่น buy เนี่ยผมคิดว่ารอโซนประมาณสัก หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ เข้า buy เนาะ แล้วก็ stop loss หาราคาหลุด หนึ่งแปดสามศูนย์ ลงไปนะครับ เป้าในการ take profit ฝั่ง buy โซนที่หนึ่งนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งแปดหกสอง และเป้าที่สอง อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับ สำหรับขา buy ส่วนผู้ที่เล่นฝั่ง sell เนี่ย ผมก็มองโซนนี้นะครับ หากคุณจะเล่น sell เนาะ คุณจะรอเข้า sell โซนตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับ โซนประมาณสัก หนึ่งแปดหกศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหกห้า นะครับ เข้า sell แล้วก็ stop loss หาราคานั้นเบรก หนึ่งแปดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับ ในเบรก เจ็ดห้า ขึ้นไปต้องยอม stop loss นะครับ ขา sell แล้วก็เป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ย เป้าที่หนึ่งนะผมคิดว่าประมาณสัก โซนนี้เลยอาจจะได้ถึงเลยนะวันเนี้ย หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ แล้วเป้าที่สองที่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ อันนี้โดยประมาณเนาะ ในหน้าตาที่ผมตีไว้เนี่ยบางทีตัวเลขอาจจะไม่ได้เป๊ะนะ ผมต้องย้อนดูภาพใหญ่แล้วก็ค่อยบอกตัวเลขอีกทีแล้วกัน อย่างเงี้ยอะ มันอาจจะเป็น หนึ่งแปดหนึ่งแปด ก็จริง คือผมวัดจากไส้อะไรก็ว่าไป แต่ผมคิดว่าโซน หนึ่งแปดหนึ่งห้า เนี่ยเป็นจุดที่ทุกๆคนตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนทิศทางในการเล่นนะ ผมก็จะมองตรงนี้เป็นหลัก บางทีเส้นที่ตีเนี่ยผมก็รีบครับ ตีๆๆๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมามองแท่งเทียนอีกทีหนึ่งเนาะ บางทีก็ไม่ได้เอาเนี้ยบจะต้องโอ้โหเป๊ะทั้งจุดทศนิยมจังหวะราคาต่อวันมันบางทีมันเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เป้า sell บอกแล้ว เป้า buy สั้นบอกแล้ว โอเคสำหรับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้ง แล้วก็รายการของเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนจะมาแบบ โอ้โห ตั้งกองทุนใหม่ครับ คุณเอาข้อมูลไปเทรดนะครับ ได้กำไรก็เป็นของท่านขาดทุนเป็นของท่านนะครับ อยู่ที่แผนและการปรับกลยุทธ์ของแต่ละคน และก็ skill ในความสามารถในการเทรดด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พอร์ตฟ้าได้กำไรทุกคน ยังไงพรุ่งนี้ก็มาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ